สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกิจกรรมเสดมนตนความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีลาหลวงปู่ทวดรหัสผู้ร่วมกิจกรรมพรดุงเดชบี0 3ครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่21ตรงกับวันที่30สิบพฤศจิกายน2568ครับ ที่21ตรงกับวันที่30เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าิ1พระองค์เดชเวินสวัสดิ์ขอเปล่งวาจาสาตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระควังปฏิเทวร,รเาเองค์หลวงปู่สมเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชนหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินตมณีขอเทพเจดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนานในการสวดสัธยายของข้าพเจ้านี้ อนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิควรแก่การสวดสติมนต์ต่อไปมุสตรจุลนุเทเทวดาสมุนตะจักวะลัยสุตระกัจจันตุเทวดาสัตษมังมณีราชสสสุนันตุสกามกทังสกีกามีจูรูปยิ่งริสการะตเตจันตลิกเทวิมานิติเปรตเตจะเขามีตัวรนะคะในข่าวตุเม่เกิเตปุมาจัยันตุเทวจัลตลวิสเมยะจะกัพนาณาติตัางตาสังเกตอย่างมณีวัชจนังสัตัวเมษนันตุ ธรรมสวัสดิกโลยมัฏฐนตาธรรมสวัสดิกโลยมัฏฐนตาธรรมสวัสดิกโลยมัฏฐานตาภูส่วนนิมกักรสิกาถานโมตสุภะวัตโตระโตสมาสุปุตสันนโมตสุภะวัตโตระโตสมาสุปุตสันนโมตสุภะวัตโตระโตสมาสุปุตสระภูสุสุะกิริยาคาถานติเมสระังคัญยังพุตโตเมสระังวะรังอิตินัสจดจินัสสุตเมหตุสุปทานติเมสระังคัญยังธรรมโมเมสระังวะรังอิตินัสจดจินัสสุตเมหตุสัพพาทานติเมสระังคัญยังสังโฆเมสระังวะรังอิตินัสตุจ

บทสวดมหาสมัยพระศรีวิมลสตังเอกังสมัยอย่างพระกวสเกศวิหารติเก็ปเลวัตุสมิงหมวันเนมาแต่พิกุสังเกตในสติมจมัตติเหตุิกุสติเหตสเปเยวารันติทัสนีเจริญกถาตุิเทวตาญปุญญะสันนิพพิทาหัองติพระกวัตตังทศนิยมิกุสังขัญจะอาทิโคจตุนังสุทวาสกายกันเทวดาไเอต่เดตะทาห้งสิยอย่างครบพระกวสเกศวิหารติเก็ปเลวัตุสมิงหมวันเนมาแต่พิกุสังเกตในสติมจมัตติเหตุิกุสติเหตสเปเยวารันติหต

อาตโคต้าเทวตตาพัะวันตังพิวาเทตวายกัมันตังทั้งสุเอกกมันตังติดาโคเอกาเทวตตาพักวัตโตสันติเกียิมังกัตั้งวาลสีมหาสมัยโยบวรนัสมิงเทวกระยาตสมมะคตาอาคตามาอิมังธรรมสมัยัง่างติถายวะัปราชิตสัมคันติอาตโคปราเิตวตาพักวัตโตสันติเกียิมังกัตั้งบาลสิตรอตพิกวโรสมัยทั้งสุจิตังอัตระมุชจกรรมังสุสราติวันิตอนิข้ให้ตัวอินเทรอยนิรักันติปันติตาเต อนาคตประราชเถรตาพระคุโตสันเกีมังคทังอภัสรชิตตะวะขีหลังชิตตะวะปรีขังอินทะขีหลังออาจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลราชกุมาตาสุตันตาสุสุนัคาเตะอนาคตประราชเถรตาพระคุโตสันเอกีมังคทังอภัสิจิติติปุตังสรนังกาตาเสนเตะมิสุนเดอวายยปมิมไพยามัรัสรงเถ่ังเถวะกายังปริมเรสันติเตะอนาคตพระควาปิโกมันเตสุจิปุญนาณปิเกเวทะสุสุลกัตธาเตสุทิวตาสันนิปติตาหอนเดลธากะตังเตสุนายนปิโกสังขันจั Jepi tepi ka wehe di tempat tanang orang tosa masuk putar te sumpi po wan tanang itu perum aji wate wata sani pe tita ahe sunso tapi meong ekra ye tepi ka wehe te enak tempat tanang orang tosa masuk putar te sumpi po wan tanang itu perum aji wate wata sani pe tita ahe sun tikso tapi meong ekra ye. Aji ke sami te wehe yang namani kida ji sami pe te wehe yang namani te si sami pe te wehe yang namani tang suna ta sato ka mana si karo ta pasi sami te ekomete di ko tepi ko pa kwa to pa ta susung ita ta wot ta. Sirumurkan sami ataupun mata susita, jesi takiri kaparabe, tatasumai tatu si wasalina lobang sa bisa bungau, tatan mana sahut sawi persenak menawi lapi ayo peca sate, tewa wenikapila watawe tutoh mentengis cakso kiasa seni urat teh, teboka ya api kena tewciana tapi kawat tijat tapa pekarung sutu apu tasasa senang tesan beturuhud jana ngamnusana tasana pikia sata matukung satsang atak setaring setangi kiasa senang amnusana matasung. อภิเษนตมัทัคุงที่สาสภาพุตาคงตัดจัดสางเป็นญาเยวิตวานมาตโตมนต่ยสาะกิเสเนรัตที่วกายาภิกาเตวิชาิกวันกิจิสัมมิกิระเหตุรัสโสสตัสสัสาวยข้ปุมากกปิลวัายทีมันตุจิตมันตวระวันตสัจสิโนทัมะระอภิกมิกังสมิติมนังชัสยมตายตานิโมัตุวิตมันตวระวันตสัจสิโน ลงธรรมนาอภิกรงพิคุณลังสมิติงวันนงสตาร์คีราติสาสายคัานาตัวนิโน่ที่มันตัวชิดติมันตัวนวัดตัวยสิโปมธรรมนาอภิกงพิคุณงสมิติงอิจเตโซละสสัสายคานาตนิโนทมันตชิติมันตัวัตัสิโมธมนาอิกงพิคุณหังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานาตวันนิโนทมันตชิดติมันตัวนวัตัสิโมธรรมนาิกมพิคุณังสมิติิงวันนางกุมพิโรชไโกิปส บริบทจากที่ส่องรสชาตตรสัวภาสติกันตำนังานที่ปติมหารสชาตยสิสปุตตปิตาสภาพโนได้นมามะพลายทมันจะช่อเป็นตวนวัตตัวนสนมธรมนาอภิกมพกงสมิติวานางตะกีนันจาที่ส่อรสชารโนตภาษาสติกุมันจนั่ิปติมารสชาติยัสิส่ปุตติปิตาสภาพโวนเดนมามะพลา

ปริมาณที่สั่งแต่ตลาตัที่กินนักวโรจน์กอบจิมินาเวโรปโกกุรตุรงที่สังจากตุลิติมาราชาสมันตั์จุตุลิติสาตถลัมานาทั้งสุวรรณีกับพิลาวตเวเดสังมัยวินุทัศนะกุณยานิกาสัธรรมายกุเตนตุเวเตนตุวิภูเจวิปโตสัจจันาอัคคมเสโตจิกินุกันโนุนิกันดุจปานาตุอุปมัญญาจัเทวาสุตุจมัตตลิจิตเสโนจขันธโมนะรุวชาทุสุโภตอาคุบันจิโกเจวตินภารุ สุริยทวัชสาย์เจเจนเจจราชนุกันทภาษาราชุพิโมตมนะอภิกรรมมพิโกลังสมิติมวรรณารัศน์คุณมสานาคาววิสลาสจะจะกักัมพลาสตระคุบายคาสะยติพิญญมุนัฐตระธาจะคุณขาวเยสสิรวันนอมันคุสอบปกสมิติมวรรณังเยนข่ราชิสานสหรันติทิพาทิชาปกิวสิทธาจะคุเอหายจะสาธิวรรมจปัตตาจิตราสุปนัยติเตสนัมังกัยันตทานาาราชานมาศิสุปนตโตเขมมักกาศิปุตโธชนาไหยวจาิีวยังตานาคาสุปนาศรัมกังสุปุทัง จิตตาวจิรัตเถนะสงคถังสุราสิตตปโตวัสสวะเสเตติติมันโตยัสสสนกะลักกัญชมาพิสสะสุราธนเวกสวิปัจจิติสุจิตติจะปะหะรรุจสะสะตจะกะลิปุตตังสุวิรมสตวปลิงเรุุปะะมงสมะยตนปันเตกุนงสมิติงวนง อภิจษกเทวาปัตตวีจติวัยโยธากมมวโนาวโรนาเทวสุมจยัสัชสมิตากรุณากยิกาคูเทวายสินุทัสิเตะสัชชากายสเพนะวิหนจมันติตมันโตกนนวันโตัสสมนะอภิเษมงิกลนงจะมีติงวานังเวนดูจะติวาสะอลจัสมาจตุเวยมาจัดัสุบริัทวาจะัมะุบรกิตาสุรสุบริัทวาสุริยมะุบรกิตานะกตานิรกิตาวาคุมันเาะวสุนงวัุโสตโคปคบุริตโตทาิเตชะส อนาคสจะพูดถว่าจเลามกิสิการราวิสการจารจัจุมาปุายินภาษาโนรนาสะธรมาจะอัจฉรนจกาสุหรยัรุตดกวาสวนสนทสิตทัศากายสเปนนักนิโนทีมันโติดมันโตนวันตศสนุมนธรรมะอภิกรรมองค์ปนสมิติวนาง สมณมหาสมณมนุสสมนุสวะิตาปสิกาคูอาคูมโนปสิกาทะคูอรโยเทวะเยจุตวสินุปรามารคาคูเทวะยสสินุทัเตสายสเปนะตวนิโรธิมตุจิติมันโตวระวโตสสินุมัมานภิกุมกุลังสมิติงวะนังสุากรุภารุนาคู่อขณะาสอุตเจไคห้ปะมุขาคูเทวะวิจักขณะสามตาหะรักชมิสุาเยสสินุทัยังอาคาปโยทิาิวสติทัเตทสายสเปนะตวนิโรธิมต Kami yadu sita yamagatakaya sasi non telah mitakalamala sasi tajuk dinamaja asawani manara dino akuwata kubarani mitata setiata sasakaya sepenan atuwani non di manto kiti manto warna wanto sasi romata mana api kumumriku langsa miting wanang. Setiati tawani kaya asapena atuwani nona manawajina akanyu ye jenje sasi asawani jaya timu kilangokatina manasawangatimu katarangna hangginawa asita sitang suprama parama toja putai di manto sasana kumaruti soca subaka simiting wanang seprama roka nama parama pilih tiba penuju di manto pisangakayoi sasi soho.

แต่จะอตภกรุงจุดาพุทธศาสนาวิทวีดังขีปะบุงในสร้างระบอิสรยู่สเปย์วิสังขมาพรยาติตาเยสัสสิโลมุเตติสุตติสวังกะเตชะในสุตตติวสุตจุลชัยยาปกรณ์นมเมพุทธเตชสาระตนัตตยะธรรมิกาเตชะปสิติปสิทธวานารยะปรเมสุราสิติปรมาจะกินทจจตุลโลกาคัมพีรักกกาสมุทาพตุงกังขาจัสัพระมาชยาปสิติปวันตุเตชัยาชัยาธรณีิธารีวุธทิอุตตีนาทีนาทีชัยาชัยาขคลละตุลนิสัยนิไรเสเส้นนามิรุ ุตักาลิชัยยะชัยยะตุนิมิตต์โรกีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธนมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตราชัยยะชัยยะจำปาทิศนาคกุละคันโกชัยยะชัยยะัจฉคนนตุรงสุกรพุชงสิฮัปยัคติปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตตาชิตตาเสนาริปุนาสุทิเหนรดีชัยยะชัยยะสุขะสุขะชีวีชัยยะชัยยะธรณีเตเลสธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสธาชัยยะชัยยะมังกราเญนยปวเกชัยยะชัยยะวรุณนายเกชัยยะชัยยะรักาเสสุราพุชเตชา ชัยยชัยยพระเมนทกนาชัยยชัยยราชาธิราชชัยชัยยชัยยปทวิงสุพรรณชัยยะชัยยอรหัตตาปัจเจกัพุทธะสวังชัยชัยยม่ให้สุโรอรอรินเทวาชัยยชัยยะระมาสุรโคชัยยชัยยนาโครุนาโควิรุปโคจันทิมารวิอินโทจเวนัตเตโยจักุเวโรวรุณอบปิดจักอคิวายโยจักรปัญโนกุมารโทัตระตะโกอัตารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสีโนสวากาสพาชัยยรามโมพวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโคจะ ทัสสะปารุจชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตจนะชายยะสุทิภวัรตุเตเอเตนะปุตเตชนะโอตุเตชัยะมังคะลังชายโยปิพุทธสารสริมัโตอายังมาราสัจจปิปิมัโตปราชายโยุโกสยัมผู้ที่มันฑ์เทปโมติตาชายโยตศาปรมคณาเมฮิสิโนชายโยปิพุทธสารสริมัโตอายังมาราสัจจปิปิมัโตปราชายโย โุโคสยามพุทธมันเถรบุโมทิตาเชยร์ตะท่าธนาคารไมิสินโนเชโยปิพุทธศาสสิริมตโตอยังมารัสจะไปปิมตโตปราชโยโอโคสยามพุทธมันเถรบุโมทิตาเชยรตะทาเทวคณามิสินโนชเยโยปิพุทธศาสสิริมตโตอยังมารัสจะไปปิมตโตปราชโยโอโคสยามพุทธมันเถรบุโมทิตาเชยรตะทาสุปนักนาคามิสินโนชเยโยปิพุทธศาสสิริมตโตอยังมารัสจะไปปิมตโตปราชโยโอโคสยามพุทธมันเถรบุโมทิตาเชยรตะทานักธนาคารไมิสินโน

เตย่ถลทาตุสกิตาวิรุณหาตุทธศาเสนโรคาสุกิตาห้องธาตุสเพยติพิสุนันตุพโอนาโตเยเทวาสมิงธาเนียติกตาทีคายิยกาสตาห้องตุสกิตาหอตุสพพฏารักันตุสัพพสรตานังรักันตุชินาสานังยากาจิตปัทนาเตสังสเพปุเริตุมโนรธายุตะกาเลปวสันตุวัซังวสาวรากาโรคาจุปัทวาเตสังเนวารินตุจุสพพฏากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยธาหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอิเมสุตังอีกังสมัยังพระกวาสวัสดิยังวิหารติจิตวเนนนัตปินติกัสอารามิตราตะโคพระกวาปิโุมันเตสิบิโกวัวติพันเตติเตปิโกบวะาวตบจัสรสุ่งบวขาวแต่เทววจักุปปาทาวาภิกขเวตธาขตานังอนุปปาทาวาตธาขตานังติตาวาสาถัตุธรรมทิฏตาธรรมนิยามมตาสเปสังขารานิจาติตังตธาตุตัวภิสัมปุจเตอภิสมเมเตอภิสัมปุจิตวาภิสมเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเตเปติวิวรติวิภจะเตอุตานิกรติสเปสังรานิจต เวทธาขตานังอนุปาทาวาตาธาขตานังอิตาวาซาธาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุฆาติตังธาตุตัวพิสมุจเติอภิสมีเติอภิสัมปุจิตตาวะพิสมีตวะจิกติเทเสติปัญญเปติปาทเปติวิวารติวิภัจเตอุตานิเกโรติสเปสังขาราทุกขาตเตีกุปาทาวะภกเวทธาขตานังอนุปาทาวาตาธาขตานังอิตาวาซาธาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเปธรรมานตาติตังธาตุตัวพิสมุจเติอภิสมีเติ อภิสัมพุชิตวาภิสมัยตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปะเถเปติวิวารติวิภัจเตอตตาเนกรติสุเปธมานตตาเตอิทัมโวจะภควาตม,มานาติภิกขุภควัปโตภสิตังอภินันทุนเตบุสเสภเตกรัตตคาถาอาิตังนานาวะขมนยนะปิ ติกังเขานักตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง,งยะทต,ติตัมนีนักตั้งปัตัญจะอนาคตตังสิ่งเปน็นอดีตก็แล้วไปแล้วสิ่งเปน็นอนาคตก็จะไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธมังตะาตถาวิปัสสติสังยารัอสังหิร,รังมาสังกุปังตังวิทามโนปรัวเย ผู้ใดทำมันเกิดขึ้นเะพานาในที่นั้นอยางจำแจ้าไม่งอนเงียบคอนแคนเขาคนพ่อปวนการเช่นนั้นว่าเอชวากิจจมาตะปังโกชัญญาเมรุนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายในพวกนี้นะให้โนองสังขารันตีนะ้ห้มหาเสดนามัจจุนาเพราะการปฏิเพียรต่อมาจุราชซึ่งมีเสนมากจะไม่มีสำหรับเราเองมีอริมาตะปิงรัตมัตันที่ต่างต่างเวปประเกราตติสันโตจิเกเตมุนิเตมุนิประสบย้มกล่าวเรื่องผู้มีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกียดครั้นกลางวันนกลางคืว่าผูู้เเป็นอยย่่ไมพีงรรตีีเดยวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคับปัจเจวิกันนะสเปสังคารานิจาสังขารก่ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราทุกขาสังขารก่ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกขทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธตมาหน้าตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรเทวะเราว่าของเราว่าตัวตนของเราทั้งชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่่ยยังืน ทุกบังมับรือดังความตายเป็นของยังเห็นนวสัมมาญามริตตภาันเราจะพึงตายเป็นแทมราณาปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีอความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมนี่เย่าต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เทียมร่าังเมนี่อย่อต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตคนที่จะสู้ไดอย่างกายุเจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอภปยตวิญญาณโนครนปราศจากวิญญาณจุทวนเขาทิ้งเสียแล้วที่เศษสติจกนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กัลิงก็รังคิดว่าประดุษดังว่าท่านไม้และท่านฝืนในรถทั้งอาประโยชน์ไม่ได่นิจาวัตสังขารชังขารทั้งหลายไม่เที่ยงโขอปากถวายธรรมนโนมีความเกิดขึ้นแล้วในความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวในโรชันถึงครั้นเกิดขึ้นแล้วยนดับไปแต่สั่งบุปสมุสุขโขความเข้าไปสงบรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารติจาสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะรีงสุดจะมะริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายเทวะังมะริสามีเราก็จะตายเงั้นเหมือนกันนีักที่มีแก่เราเลย บะสวยม่ตายังกินจียังกินจีกุศลังกำลังสเปย์ปฏิหิกระตังบุญยังโนอนโมทันตุสุนันตุโพนาโตเยเทวาเสมิงท่านเนติกตาทีฆายุกาสท้าห้อนตุสุกิตาห้อนตุทุกขะปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาห้อนตุทุกขะปมุนจันตุสเปยยติกาสุกิตาห้อนตุทุกขะปมุนจันตุสเปยยติกาสุกิตาห้อนตุทุกขะปมุนจันตุ สเพรปิซาสเพย์าค้าสเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขะปะมุณยันตุสเพยจาริยุปัชชายสุกิตาหุนตุทุกขะปะมุณยันตุสเพย์นักขตาสุกิตาหุนตุทุกขะปะมุณยันตุสเพย์เทวาสุกิตาหุนตุทุกขะปะมุณยันตุสเพย์สามตินังสมิธันตุโบมุสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทินครถายาเทวตาสเดียวิหารบสีลเปกเรขลุ่ยพุทธขลุ่ตยิงต่ยิ่งตาธรรมทานนนับวัตตุปุจิตาสุทิงการรเดลวิหารมังดเลเทราจมัมชานวกาจพิกาวสารมิกาธานาปติอุปัสกาคามาจเตสนิชมาจิสราสะปานาพุตธะสุขิตบวบวันจุดเชลลปุจาเยปิจัตันเดสมภาวสังเสจิตถาอัตภวุปปติกานิยญาณิกังธรรมวารมปฏิจเตสเพปิทุกสะการตุสังขยัง ตาตุจิรังสตังธมโมธมัตระจัปุคลาสังโฆหตุสมะโคอาธายะจะหิตายะเิระคตุสตัมโมสเปปิธรรมจารีโนวติงสังปะปุเนยามัทเมอริยปเวทิเตปสนาหุตุสเปปิปานิโนพุทธาสเนสัมมัทรังเวจัญโตกาเลเทโวปวัสตูวุติภาวายสัตตนางสมิทังเนตุเมธนิงมาตปิตาจัตรราชิจังระคันตปุตตะกังเอวังทเมนราชนโญปชังระคันตุสัพพะทา เทวดายิชนาคาถาทุกขปตฏายะนิทุกขาพยาปตฏายะนิพยาโซ่กาปตฏายะนิโซกาหุ่นตุสเปย์พิปะานิโน่ตาวาตตาจามิสัมปตังบุญยะสัมปตังสเปย์เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิธิอาธนังทัตันตุสัทธายสิลังระคันตุสัพพทาปวนาปิรตาหุ่นตุขชนตุเทวตาคาตาสุมังคลาคาถาหุ่นตุสพังสุมังคลังระคันตุสัพพทวปตาสมพุทธานุภาเวนะโสที่หุ่นตุนิรันตรง หกตุสพังสุมังคัลังระคันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวน,นัสตีหตุนิรันตรังหกตุสพังสุมังคัลังระคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตีหตุนิรันตรังสเปปุทาภะละปตาปเจกนันจะยังพลังรันตานันจะเตชนะระคัมมาทรรมิสัพพโสสเปปุทาภะละปตาปเจกนันจะยังพลังรันตานันจะเตชนะระคัมมาทรรมิสัพพโสสเปปุทาภะละปตาปเจกนันจะยังพลังรันตานันจะเตชนะระคัมมาทรรมิสัพพโส

ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรยายพระบุตรมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าววิทวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริยภพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเสด็จสุวรรณคารายขออนุทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสุพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคลียร์การปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้จุริยมั่นคงเป็นสมาธิหนึ่งชอบธรรมคำว่าไม่มีอุดอยากยากจนคอยังได้มีแก่ข้าพเจ้าคอยพระเจ้ามีสมาธิที่มันตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสมมาส ทั้งขอเทบเต็มได้ทั้งหลายประเด็นวัฒนาสรุปแก้ในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่ทุกคนพระปิตายอดสิริทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงทุกคนทั้งปวงที่สามสิ่งบุญเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เป็นด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธิอนุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสุริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด